เอาแล้วผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผม10เปิดแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่เกม วันพีชเบาตี้รัส กันอีกเช่นเคยเลยนะผมนะและที่พาทุกคนมาอยู่เกม วันพีชเบาตี้รัส กันวันนี้ตัวเกม วันพีชเบาตี้รัส ก็ยัง ทำการอัปเดตอยู่นะผมนะแต่ผมคิดว่าการอัปเดตครั้งนี้อาจจะแบบเป็นการอัปเดตที่ดีมากเลยนะผมนะซึ่ง ผมอยากจะบอกว่าถ้าเราอิงตามเพจนี้นะผมซึ่งเพจ วันพีชเบาตี้รัส เพจนี้ผมก็ได้โพสต์ซึ่ง ไหนนะนี่นะผมโพสต์นี้เลยนะผมนะซึ่งเป็นโพสต์การอัปเดต ล่าสุดนะผมนะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมาจริงไหมนะผมนะซึ่งอาจหลายคนอาจจะงงเฮ้ยพี่มันอัปเดตดีไงนี่เลยนะผมนะบางทีทุกคนเห็นเหรียญรูซี่นี่ไหมครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าไงอะในการซื้อขาย ID ถ้าใครมีถือว่าแบบ ID นั้นจะขายดีมากเลยนะผมนะถือว่าเป็น ID ที่ขายออกง่ายมากเลยนะผมนะโอเคถึงแม้ ID จะไม่ตึงแต่ว่ามีเหรียญนะเนี่ยอุ้ยก็ถือว่าดีมากเลยเพราะมันเข้ากับเซตเหรียญของเลดโรซ่าดีเนาะซึ่งมันอาจจะเอามาในอัปเดตหน้านี้เลยนะผมนะซึ่งการอัปเดตนี้น่าจะเป็นการอัปเดตสำหรับการเติมนะผมนะ ก็อยากจะบอกให้ทุกคนที่ผมมาลงวันนี้ก็อาจจะบอกว่าให้ทุกคนแบบ เก็บตังค์ไว้หน่อยก็ดีนะผมนะเก็บตังค์ไว้รอกิจกรรมนี้ดีกว่านะผมนะผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่เติมแล้วคุ้มมากเลยนะสำหรับเหรียญเก่านะผมนะซึ่งน่าจะมาหลายเหรียญเก่าเลยนะผมดีไม่ดีอาจจะมีเยอะกว่านี้มากเลยนะผมนะ ซึ่ง วิบอกเลยนะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะดีมากเลยนะผมนะ แต่ว่ามันก็ต้องแลกไปกับการเติมหรือมั้งนะผมว่ามันเขียนว่า7วันเนาะเหรียญ7วันเนี่ยน่าจะเป็นการเติมเพื่อ น่าจะราคาสักประมาณ599มันก็299มั้งทุกคน รู้ว่าอาจจะแพงกว่านั้นก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามันแพงกว่านั้นก็ถือว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะทุกคนเพราะเหรียญแผ่นนี้ก็ยังมีเหรียญที่สามารถทดแทนกันได้เนาะก็ไม่ถึงขั้นแบบต้องทุ่มสุดตัวขนาดนั้นสำหรับคนที่ยังมี เขาเรียกว่าเงินยังไม่ถึงมากนะผมนะก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะผมสำหรับเหรียญแผ่นนี้ก็ยังดีเนาะแต่ว่าถ้าใครที่แบบ มีตังค์แบบ มีตังค์ไม่ได้ใช้อะไรมากอ่ะก็คือแบบกูสายเติมเกมอ่ะก็สามารถเติมยัดได้นะทุกคนผมว่าน่าจะเป็นอีเวนท์ที่ดีมากเลยเนาะไม่ใช่อีเวนต์กิจกรรมที่ดีมากเลยนะผมนะต้องพูดอย่างนี้เนาะโอเคแต่ว่าผมว่าราคาน่าจะไม่แรงมากมั้งครับทุกคนน่าจะประมาณ299มันก็399มั้งแต่ก็แอบแรงนะไม่แรงมากเครียดก็แรงอยู่นะโอเค ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้เกมกำลังปิดปรับปรุงอยู่นะผมนะซึ่งดีไม่ดีอาจจะมาวันนี้เลยก็ได้นะผมนะซึ่งก็อยากให้ทุกคนเก็บตังค์แล้วก็เตรียมใจไปการตัดสินใจรอกันดีกว่านะผมนะว่าจะเอาดีไหมสำหรับกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่า น่าจะดีมากเลยนะน่าจะเหรียญเก่ามาแบบเยอะเลยอะขนาดลูซี่อะไรยังมาอุ้ยน่าจะมาเยอะเลยทางนั้นอะถ้าขนาดลูซี่ยังมาเขาน่าจะเป็นเหมือนว่าเหรียญอีเวนท์ที่ฮอตฮิตแล้วมั้งทุกคนแบบว่า เหรียญอีเวนต์ไหนที่คนต้องการอะไรประมาณเนี้ยอุ้ย เฮียแค่ลูซี่มาก็คุ้มแล้วปะ ไอ้แค่ลูซี่มาก็คุ้มแล้วนะซึ่งเรามาดูกันไอเทมในเกมกันดีกว่าว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมนะ เซตหนึ่งก็จะได้ diamond ฟรี1เม็ดอะไรวะเนี่ยโอเคน่าจะเป็นอะไรเนี่ย บอลตี้รัตคน ลด50 เปอร์ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวโอเคแล้วผมว่าน่าจะได้ไอ้ถ้าเราเติมแล้วผมเราน่าจะได้เหรียญไอ้เนี่ยไอ้เหรียญที่มันใช้แลกนะผมนะ 1,000 เหรียญโอเคแล้วลูฟี่ตัวนี้ก็ใช้500เหรียญในการแลก25เศษละมั้งครับผมนะก็ได้ประมาณ อย่างละ3เหรียญมั้งครับผมนะ <laughs> ได้อย่างละ3เหรียญนะผมนะผมว่าถ้าจะแบบมากดตีเอาแบบว่ากะหวังสูงๆคงไม่ได้นะผมก็แนะนำให้เตรียมของออฟแบบว่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ออฟที่ไปแลกใส่ตรงนั้นนะครับไอ้ชื่อเขาเรียกว่าอะไรวะถ่ายโอนไอเหรียญถ่ายโอนนะผมเก็บไว้ก็ดีนะผมอย่าเพิ่งใช้เลยดีกว่านะเอาไว้ใช้กับพวกเหรียญอีเวนต์นี่น่าจะดีมากกว่านะผมนะ บอก สำหรับวันนี้ ผมก็อยากมาแนะนำแค่นี้แหละคือไม่มีอะไรไงก็คือเห็นก็คือตื่นเต้นแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะแต่มันก็ขึ้นสัญลักษณ์เนี่ยผมว่ามันน่าจะจริงนะดูดิคนแบบอะไรก็คอมเมนต์กันเยอะเลยนะสำหรับชาวต่างชาติก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะ มา ผมคิดว่าผมก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นในการท่าตลาดในการเติมนะเพราะว่าถ้าใครมีเหรียญนี้ก็น่าจะขาย ID ได้ดีมากเลยนะซึ่งมันน่าจะวนกลับมาแค่ครั้งนี้แล้วมั้งครับผมยกเว้นแบบในอนาคตแบบไกลๆนู้นน่าจะมาอีกทีนะแต่น่าจะนานมากเลยนะซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครมีโอกาสหรือว่ามีตังค์พอในการเติมครั้งนี้ก็ สามารถยัดได้เลยมันเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากเลยนะโอเค แต่ก็ยังไม่รู้ราคานะว่าคุ้มมากของมึงเนี่ยคือเท่าไหร่ถ้าแบบสมมติดีดมา1,000เนี่ยกูคนนึงเราไม่เอาไอ้ <laughs> กูไปซื้อไอดีดีกว่านะผมนะกูไปซื้อไอดีมาเอาดีกว่าถ้าแบบราคาจะสูงขนาดนั้นนะผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ข้อมูลก็เพียงเท่านี้แล้วผมนะครับผมนะถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ตักเตือนผมได้นะผมจะได้มีสมองเซลล์สมองผมเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะผมนะเพื่อที่จะได้มาแนะนำให้คนอื่นต่อไปนะผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย